สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงฟุตบอลชิงแชมป์อเมริกาใต้หรือ COPA America USA สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จัดอยู่ที่ประเทศอเมริกาสหรัฐอเมริกานะครับ ปีหน้า ก็จัดชนกับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของยุโรปเลยครับ หรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่ประเทศเยอรมันจัด ก็คือเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ เตะช่วงเดียวกันเลย เรามาดูการ จับฉลากแบ่งกลุ่มกันนะครับ มี สี่ กลุ่มนะครับ กลุ่ม A เนี่ยประกอบด้วยแชมป์โลกอาร์เจนตินา เปรู ชิลี แล้วก็ คัดเลือกมาในกลุ่มคอนคาเคฟนะครับ เพย์ออฟมากลุ่มคอนคาเคฟห้า ก็ แคนาดาจะเจอกับตรินิแดดนะครับ ชิงกันเข้ามา ก็จะเป็นทีมที่ สี่ ของกลุ่ม A กลุ่ม B ประกอบด้วยเม็กซิโก เอกวาดอร์ เวเนซุเอลา แล้วก็จาไมกานะครับผม อ่า นี่คือกลุ่ม B นะครับ กลุ่ม C นะครับ เจ้าภาพครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา อุรุกวัย ปานามา แล้วก็โบลิเวียนะครับ กลุ่มนี้ก็ น่าสนใจครับ กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่ม D นะครับ บราซิลนะครับ บราซิล โคลัมเบีย ปารากวัย แล้วก็เพย์ออฟของคอนคาเคฟกลุ่มที่หก อ่าก็จะเป็น คอสตาริกาเจอกับฮอนดูรัสนะครับ เดี๋ยว ถ้าหากว่าเพย์ออฟเสร็จเดี๋ยวแอดจะเอามาลงอีก คอนคาเคฟห้าหกจะเป็นใคร ใกล้ๆนี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวได้รับชมกันนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับ ดูไปด้วยกันเลยครับ ระหว่างฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปและก็อเมริกาใต้ครับ ชนกันไปชนกันมา ดูถ้าตามตามเวลานะครับ ดูชิงแชมป์บอลยูโรเสร็จ ก็ยังไม่ต้องนอนครับมาดู COPA America เลยเตะยันเก้าโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าเลยถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เนี่ย ก็ ถ้าจัดตารางตรงกันก็มันกันอย่างเงี้ยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลย นะครับผม รับชมกันได้นะครับผม อย่างเงี้ยรายงานเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ